Ke ʻike aku au i kou nani e hoʻopulu ʻia nei e ke kilihune ua. Ke lohe aku au i ko leo nahenahe, kūʻili iho au i ko aloha. Ke aloha ʻoe naʻu e hiʻipoi nei i nei ka piko no kuʻu kino. ʻO ke kani a ka ʻōpio lalo i ke kula e kono mai ana iaʻu e naue.
งามกลิ่นรวยริน สีสันผ่องพรรณ เบ่งบานทุกวัน คือความสุขใจ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง วรรณวสรเดชสุรินทร์ชื่อเล่นน้องเอวา อายุ แปด ปีค่ะ Hi, my name's Ava. I'm eight years old. I come from Saint Francis Xavier Convent. 大家好，我叫 Ava，我是八岁，我学在 Saint Francis Xavier Convent 学校。วันนี้น้องเอวาแต่งชุดมาเป็น ราชินีดอกไม้หรือ Queen of the Flower โลกเราก็สวยสวย แต่ตอนนี้กำลังป่วยเพราะว่าไม่มีใครดูแล น้องเอวาอยากเชิญชวนพี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ ทุกคน มาเป็นซูเปอร์ฮีโร่ผู้พิทักษ์โลก ง่ายๆเลย ปิดน้ำ ปิดไฟ แล้วทิ้งทิ้งขยะให้ถูกที่ปลูกต้นไม้ ค่ะ รักโลกง่ายๆ แค่พวกเราช่วยกันร่วมมือ โลกของเราก็จะกลับมาสวยเหมือนเหมือนดอกไม้ค่ะ น้องเอวาอยากจะสัญญาว่า น้องเอวาจะเป็นเด็กดี ดูแลโลก รักโลก โลกก็จะกลับมาสวยเหมือนเดิมค่ะ น้องเอ น้องเอวาจะโชว์การแสดงร้องเพลง ทุกคนเป็นฮีโร่ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ